บายมีอัดโปรแรงถล่มราคาสินค้าอุปโภคบริโภค flash sale 1 บาททุกชิ้น วันนี้วันเดียวกระหน่ำช็อปก่อนของหมดอุ้ยแพรดูดิ
อุ้ยพี่เบสรออะไรล่ะรีบเข้าแอปสิก่อนที่แอปมันจะล่ม
เออ ไหนๆขอไปดูหน่อย
ป่าคะสถานการณ์ห้างเราตอนนี้ไม่ค่อยดีเลยค่ะขนาดทุกร้านจัดโปรโมชั่นลดราคาก็ไม่มีลูกค้าเดินเลยสักคน เวลานี้เงียบเป็นป่าช้าเลยค่ะไม่รู้คนหายไปไหนกันหมด
มันจะเป็นไปได้ไง
ท่านครับ รีบดูข่าวครับ
ข่าวธุรกิจร้อนๆในวันนี้ ห้างออนไลน์บายมีสร้างปรากฏการณ์ล้มช้าง จัดโปร1 บาท คนแห่ช็อปออนไลน์จนกระทบห้างใหญ่เต็มๆ
ผมอยากถือโอกาสชวนเจ้าของสินค้านะครับมาเปิดร้านกับทางไบมีพวกคุณจะเข้าถึงฐานลูกค้านับล้าน โดยไม่ต้องลงทุนทำการตลาดนะครับ
แกโทรตามหาไอ้ลูกเขยตัวดีมาเดี๋ยวนี้
ตอนนี้เนมอยู่ที่ห้องประชุมค่ะป๋า
อ้าวคุณป๋ามาพอดี เชิญนั่งเลยครับ
นายมาทำอะไรตรงนี้
ก็คุณป๋าแต่งตั้งให้ผมเป็น CEO บริษัทไม่ใช่เหรอครับ ผมมีสิทธิ์ที่จะเรียกคณะกรรมการทั้งหมดประชุมตามหน้าที่นะครับ
บายมีจัดโปร1 บาท เนมเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า ทำไมถึงไปยืนให้สัมภาษณ์กับนักข่าวแบบนั้น
เขาจะรับซื้อหุ้นจากพวกเราให้ราคาเป็น2 เท่า
แสดงว่านายยังไม่ลาออกจากบายมี
คนที่ควรจะยุบห้างโบราณนี้ทิ้งน่าจะเป็นคุณป๋ามากกว่านะครับ หรือจะขายต่อให้ผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษเลย
แกหวังจะฮุบกิจการของฉันใช่ไหม ไอ้สารเลว ยายก้อย แกต้องเลิกกับมัน มันหลอกใช้แก
แต่คุณป๋าเป็นคนบอกให้ผมจดทะเบียนสมรสกับก้อยเองนะครับ